สวัสดีครับ ผมปรีชา manoyote ครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ วันนี้รับบทบาท ในการนำเสนอเรื่องของบทบาทของทีมกู้ชีพกู้ภัยในการจัดการสาธารณภัยนะครับ ซึ่งความหมายของการจัดการการสาธารณภัยนะครับ เราต้องมาเรียนรู้เรื่องของสาธารณภัย หรืออุบัติภัยหมู่ก่อนนะครับ สาธารณภัยหรืออุบัติภัยหมู่นะครับ มีความหมายที่แตกต่างกัน เรื่องของสาธารณภัยเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือโดยมนุษย์เองนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างทันทีทำให้การดูแลมันชะงักลงนะครับ สาธารณภัยหมู่เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มีการบาดเจ็บจำนวนมากนะครับจนเกินกำลังของโรงพยาบาลในพื้นที่ที่จะให้การดูแลรักษาหรือจำเป็นจะต้องส่งต่อออกไปยังโรงพยาบาลอื่นๆ หรือจังหวัดอื่นๆ ที่อยู่ข้างเคียงนะครับในประเทศไทยที่เรามองเห็นชัดๆก็อยู่ประมาณ สิบสี่ ประเภทนะครับ ซึ่ง ประเภทหลักๆ ที่เราจะเจอกันในพื้นที่ภาคเหนือของเราก็คือ อย่างเช่นอุทกภัย วาตภัย หรือภัยดินโคลนถล่มภัยแล้งนะครับและซึ่งปัจจุบันเนี่ย อุบัติภัยหรือสาธารณภัยที่เราเจอกัน ตอนนี้นะครับในจังหวัดเชียงรายก็คือเรื่องของโรคระบาดต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า นะครับที่เราเจอกันที่กำลังระบาดกันเป็นครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับส่วนสาธารณภัยอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับความมั่นคงก็คือเรื่องของการก่อวินาศกรรม หรือการ วางระเบิดนะครับหรือภัยทางอากาศ หรือมีการชุมนุมประท้วงต่างๆนะครับทีมกู้ชีพกู้ภัยเราก็จะ ได้ดำเนินการหรือมีส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดการเพื่อ ให้ประชาชนมีความปลอดภัยนะครับ โครงสร้างของ การอำนวยการหรือการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ในระดับจังหวัดนะครับ โดยหัวหน้าศูนย์อำนวยการเนี่ยจะเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ โดยมีผู้ประสานงานในฝ่ายต่างๆ รวมถึงรองหัวหน้าศูนย์อำนวยการเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ของจังหวัดนะครับ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายนะครับ ฝ่ายการวางแผน ฝ่ายอุปกรณ์ ฝ่ายฝึกอบรม แล้วก็ฝ่ายงบประมาณที่ได้ดำเนินการนะครับ ส่วนโครงสร้างของการบัญชาการเหตุนั้นเมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับ เราจะมี โครงสร้างของ Incident Commander นะครับที่จะดูแลเรื่องของ การสั่งการนะครับ การบังคับบัญชานะครับ โดยมีคณะที่ปรึกษาต่างๆ ที่เป็นผู้มีความรู้หรือผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ต่างๆมาเป็นคณะที่ปรึกษานะครับ โดยส่วนของผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนของการอำนวยการนะครับ โดยฝ่ายต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนของการปฏิบัติการ ซึ่งในส่วนนี้ที่เราจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องที่สุดนะครับ เนื่องจากเราจะมีฝ่ายการรักษาพยาบาลนะครับ มีการแพทย์ฉุกเฉิน แล้วก็การปฏิบัติงานของทีมกู้ชีพกู้ภัยในส่วนของการปฏิบัติการนี้นะครับ อีกกล่องหนึ่งก็คือเรื่องของกล่องของการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับ และก็กล่องการแจ้งเตือนภัย หรือการประเมินสถานการณ์นะครับ รวมถึงส่วนของการฟื้นฟูบูรณะนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นกล่องๆนะครับในการจัดการ โดยส่วนใหญ่แล้วทีมกู้ชีพกู้ภัยเราจะเกี่ยวข้องในกล่องของส่วนของการปฏิบัติการฉุกเฉินหรือ Operation นะครับ ในการ ปฏิบัติการณจุดเกิดเหตุนะครับ เราก็จะมีการบริหารจัดการด้วยระบบ ไอ ซี เอส Command System เหมือนกันนะครับ โดยจะมีผู้บัญชาการณจุดเกิดเหตุนะครับ หรือ Field Commander นะครับ แล้วก็มีผู้สั่งการทางด้านการแพทย์นะครับ Field Medical Commander ผู้สั่งการฝ่ายตำรวจก็เป็น Field Police นะครับ Commander นะครับ ผู้สั่งการฝ่ายดับเพลิงก็มี Field Fire Commander นะครับ ผู้สั่งการฝ่ายกู้ภัยก็ Field Rescue นะครับ Commander นะครับ ผู้บัญชาการณจุดเกิดเหตุจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ว่าจะเป็นท่านใดหรือผู้ใดนะครับ ที่สามารถจะสามารถอำนวยการบัญชาการนะครับ เพื่อให้เหตุการณ์นั้นสามารถบริหารจัดการไปได้ด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ อ้างถึงแผนการบังคับบัญชาโดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โครงสร้างการปฏิบัติการเมื่อเกิดสถานการณ์นะครับ เราก็จะมีฝ่ายบัญชาการแผนนะครับ ประสานงานหรือเจ้าหน้าที่สื่อสารต่างๆนะครับ แล้วก็ฝ่ายการแพทย์ฉุกเฉินและฝ่ายรักษาพยาบาลเนี่ย โดยส่วนใหญ่ฝ่ายการแพทย์ฉุกเฉิน เราก็จะแบ่งทีมออกเป็นอยู่ สี่ ทีมนะครับ ก็จะเป็นทีมคัดแยก ทีมหัวหน้าควบคุมรถพยาบาลนะครับ ทีม ควบคุมการนำส่งผู้ป่วย แล้วก็ทีมควบคุมความปลอดภัยนะครับ ส่วนของการรักษาพยาบาลก็จะมีหัวหน้าทีมรักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็ สมาชิกก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาพยาบาลนะครับ โดยส่วนใหญ่ทีมกู้ชีพกู้ภัยเราจะอยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ในการอำนวยการและดำเนินการตามการบังคับบัญชานะครับ ขั้นตอนการตอบสนองเหตุสาธารณภัยนะครับ เราจะใช้ คำย่อๆว่า ซี เอช แคท นะครับ ซึ่งเป็นคำย่อมาจากตัวแรกนะครับ ตัว C ก็คือเรื่องของ Command and Control ก็คือระบบการควบคุมสั่งการนะครับ ระบบตัวที่สองคือ S นะครับ Safety นะครับ คือการควบคุมสถานการณ์ให้ปลอดภัย ตัวที่สามก็คือ Communication ก็คือการสื่อสารประสานงานนะครับ ตัวที่สี่ Assessment ครับ หรือการประเมินณจุดเกิดเหตุนะครับ กำหนดเขตปฏิบัติการนะครับ แล้วก็มาถึงการปฏิบัติการของเราก็คือ Triage Treatment และ Transport Triage ก็คือการคัดแยกผู้บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ Treatment คือรักษาณจุดรักษาพยาบาล แล้วก็ Transport คือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากจุดเกิดเหตุ ซึ่งจะเป็นการตอบสนองสาธารณภัยหลักในทุกที่ที่เรามีนะครับ ในการปฏิบัติการของทีมกู้ชีพกู้ภัยหลักๆ จริงๆในสถานการณ์การแพทย์ฉุกเฉิน หรือเพื่อควบคุมสถานการณ์สาธารณภัยนะครับ ทีมแรกที่เข้าไปถึงนะครับ เราจะไม่ดูให้การช่วยเหลือในของทีมนะครับ จะต้องมีการกำหนด ให้มีผู้ทำหน้าที่เป็น Field Commander ก่อนนะครับ ถึงแม้ท่านจะไปเพียงเพียงทีมเดียวนะครับ ก็จะต้องมีระบบการสั่งการ เพื่อทีมอื่นที่เข้ามาจะได้มีการอำนวยการให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่าง ถูกต้องเหมาะสมและก็ใช้ทรัพยากรที่ เหมาะสมประหยัดนะครับ ต้องร้องขอความช่วยเหลือก่อนนะครับ หรือจะต้องกำหนดพื้นที่สำคัญในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วจะต้องมีการควบคุมสถานการณ์ในการจัดการจราจร ต้องมีการคัดแยกก่อนนะครับ ให้การช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก่อน แล้วก็ นำคนเจ็บมารวมกันณจุดรักษาพยาบาล ทีมงานทุกคนนะครับจะต้องมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนี่คือหลักของการจัดการสาธารณภัย หรือแนวคิดในการจัดการสาธารณภัยนะครับ บทบาทของทีมกู้ชีพในสถานการณ์สาธารณภัยนั้นนะครับ จะช่วยในการจัดเตรียมพื้นที่ในจุดต่างๆนะครับ ตามการสั่งการของ commander นะครับแล้วก็ป้องกันตนเองนะควบคุมสถานการณ์ให้ปลอดภัยนะครับ ควบคุมทีมให้ปลอดภัย แล้วก็ ร่วมกับทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยดับเพลิงนะครับในการจัดการเหตุนะครับ ตัวที่สามก็คือการสื่อสารข้อมูลในสถานการณ์ไปยังศูนย์แจ้งเหตุหรือศูนย์สั่งการนะครับต้องรายงานแบบมีเทนที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในหน่วยก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ช่วยประเมินสถานการณ์และทีมช่วยเหลือนะครับ นำผู้บาดเจ็บออกจากซากรถหรือซากปรักหักพังในสถานการณ์ที่เราทำการกู้ภัยไว้แล้วนะครับ และช่วยเจ้าหน้าที่คัดแยกความรุนแรงของผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องให้การช่วยเหลือนะครับ ช่วยเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่คัดกรองแล้วออกจากจุดเกิดเหตุมายังจุดรักษาพยาบาลนะครับ ช่วยปฐมพยาบาลณจุดรักษาพยาบาลรวมถึงช่วยเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากจุดรักษาพยาบาลขึ้นรถพยาบาลฉุกเฉินและนำส่งนะครับ นี่เป็นหลักการในการจัดการแบบการตอบโต้สาธารณภัยด้วย ซี เอส แคท นะครับ ซึ่ง C ตัวแรกในการควบคุมสั่งการ Field Commander จะเป็นบทบาทสำคัญที่สุดในการควบคุมนะครับของทีมต่างๆ อย่างเช่นตำรวจกู้ภัยดับเพลิงนะครับ ผู้สั่งการทางด้านการแพทย์นะครับ จะต้องขึ้นตรงกับ Field Commander เพื่อให้การจัดการทรัพยากรหรือการช่วยเหลือนั้นมีประสิทธิภาพที่มากที่สุดนะครับ ซึ่ง Field Commander เนี่ยอาจจะเป็นใครก็ได้ อย่างที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้นะครับ แต่สามารถบริหารจัดการเหตุนั้นได้นะครับ เป็นลำดับลำดับนะครับ ในพื้นที่การสั่งการหรือการควบคุมการสั่งการในส่วนของ Command และ Control นะครับ โดยส่วนใหญ่การปิดกั้นเขตปฏิบัติการเนี่ยเราจะปิดกั้นอยู่สองส่วนนะครับ เราเรียกว่า เขตปฏิบัติการ Bronze Zone นะครับ Bronze Zone คือการปฏิบัติการชั้นในนะครับ Silver Zone ก็คือ เรื่องของ cordon หรือเขตปฏิบัติการชั้นนอกนะครับในแบ่งเป็นสองเขตก่อนนะครับ ซึ่งในเขตปฏิบัติการชั้นนอกเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นอีกสองส่วนนะครับ คือส่วนที่ เป็นการส่วนที่ปฐมพยาบาลจุดรักษาพยาบาล และเป็นส่วนของ loading parking หรือจุดจอดรถพยาบาลนะครับ จุดบัญชาการนะครับที่จะควบคุมสั่งการและอำนวยการต่างๆ ในการจัดการสาธารณภัยนะครับ การปิดกั้นเขตนะครับถ้าในสิ่งที่เราจะมองเห็นเราจะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ว่ารัศมีต่างๆเนี่ยมีความปลอดภัยพอที่จะการปิดกั้นป้องกันไทยมุงหรือควบคุมสถานการณ์อื่น เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาได้ และทีมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกนะครับ รวดเร็ว ผู้รับบริการที่ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในสถานการณ์ต่างๆ มีความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดุลพินิจในการจัดการของทีมกู้ชีพกู้ภัยเราตามหลักการในการประเมินสถานการณ์ตั้งแต่หน่วยแรก ๆ ที่เราเรียนมานะครับ เรื่องของการจอดรถหรือการหยุดรถหรือการวางกรวยในการปฏิบัติการนะครับ อย่างน้อยจะต้องวางกรวยห่างจากจุดเกิดเหตุ สามสิบ เมตรนะครับเพื่อ ให้รถคันข้างหลังที่มานะครับ มองเห็นจุดปฏิบัติการ หรือการจอดรถ กู้ภัยของเราเองครับเราจะต้องจอดขวางทิศทางที่รถวิ่งมานะครับไม่ได้ไปจอดด้านหน้าฝั่งที่ทิศทางที่รถไม่ได้วิ่งนะครับการวางกรวยก็เช่นกันนะครับเราจะวางกรวยเป็นแนวเฉียงเพื่อ ให้รถคันที่มาข้างหลังนะครับได้มองเห็นและมีการเบี่ยงตามทิศทางกรวยที่เราวางไว้นะครับเราจะไม่วางกรวยเป็นแนวขนานหรือตั้งฉากกับจุดเกิดเหตุเนื่องจากไม่สามารถนำสายตาเพื่อให้ผู้ขับยวดยานคันข้างหลังนะครับที่มาทีหลังเนี่ย ไม่สามารถหักหลบได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะวางกรวยเป็นแนวเฉียงนะครับเพื่อให้รถหักเบี่ยงหลบเราไปได้นะครับถ้าเป็นเหตุวัตถุไวไฟนะครับหรือยานพาหนะที่ขนวัตถุไวไฟนะครับเราจะจอดรถเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างน้อยหกร้อยเมตรนะครับเนื่องจากเราจะ ป้องกันเรื่องของประกายไฟหรืออุบัติเหตุที่เกิดจากแก๊สรั่วไหลนะครับในรัศมีที่กว้างขึ้นนะครับหากประเมินว่าสถานการณ์ปลอดภัยแล้วเราจึงเข้าให้การช่วยเหลือนะครับ การกั้นเขตปฏิบัติการนะครับเราจะมองว่าในการกั้นเขตปฏิบัติการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับส่วนปฏิบัติการชั้นในเนี่ยเราจะเป็น ทีมกู้ชีพกู้ภัยเท่านั้นนะครับแล้วก็ทีมยกและเคลื่อนย้ายที่เข้าไปเกี่ยวข้องในการจัดการหรือการ ลำเลียงผู้ป่วยออกมานะครับหลังจากได้รับการคัดแยกแล้วนะครับแล้วก็การส่วนปฏิบัติการชั้นนอกก็จะมีส่วนสองส่วนนะครับส่วนศูนย์ประสานงานกับส่วนของศูนย์จุดรักษาพยาบาลโดยทีม หัวหน้าทีมรักษาพยาบาลนะครับ ก็จะปฏิบัติงานในส่วนชั้นที่สองนะครับเราจะไม่เข้าไปใน เขตปฏิบัติการในชั้นที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าไม่ไม่มีความปลอดภัยสำหรับทีมปฏิบัติการที่เหลือนะครับ ดังนั้นเราจะแบ่งโซนในพื้นที่เกิดเหตุออกเป็นสามโซนอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับก็คือ Hot Zone Warm Zone และ Cold Zone นะครับส่วนของ Hot Zone เนี่ย เราจะแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับ ปิดกั้นนะครับให้ทีมกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปปฏิบัติงานนะครับโดยเฉพาะทีมกู้ภัยดับเพลิงนะครับทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องปิดกั้นพื้นที่เพื่อให้มีการปฏิบัติการเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับกันไทยมุงออกไปเพื่อป้องกันการบาดเจ็บซ้ำในในส่วนนี้นะครับแล้วก็ทำทางเข้าทางออกให้ชัดเจนนะครับเหมาะสมที่จะเข้าไปนะครับไม่มีทางออกหลายทางนะครับจะทำให้เกิดการสับสนในการช่วยเหลือและไม่สามารถที่จะควบคุมกลุ่มที่เราจะช่วยเหลือได้นะครับส่วนที่สองก็คือ warm zone เป็นจุดส่วนใหญ่เราจะเป็นจุดรักษาพยาบาลนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นของทีมแพทย์พยาบาลต่างๆในการปฏิบัติการนะครับรวมถึงทีมเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยที่เข้าไปให้การช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลนะครับณจุดนี้ จะเป็นการควบคุมโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปให้การรักษาพยาบาลอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้นะครับแค่เพียงปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้ยื้อชีวิตให้เขาอยู่รอดได้นำไปส่งโรงพยาบาลได้นะครับจุดที่สามก็คือโคโซนจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะเป็นจุดที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับผู้บัญชาการเหตุทีมปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะครับ ทีมรถพยาบาลทีมส่วนสนับสนุนต่างๆที่เข้ามานะครับจะปฏิบัติการอยู่ในส่วนนี้นะครับเราจะไม่อนุญาตให้เข้าไปถึงด้านในสุดเนื่องจาก ไม่ปลอดภัยสำหรับการจัดการหรือการสั่งการนะครับรถพยาบาลก็จะจุดจอดจุดด้านนอกนี้นะครับเมื่อต้องการที่จะลำเลียงผู้ป่วยสู่โรงพยาบาลต่างๆทีม loading นะครับหรือทีมที่จะนำผู้ป่วยขึ้นรถเนี่ยก็จะประสานงานกับทีม parking หรือทีมที่ ควบคุมการจอดรถพยาบาลนะครับเพื่อจะขอรถเข้าไปในจุดของ warm zone เป็นระยะระยะนะครับเราจะไม่นำรถพยาบาลไปจอดในจุดของ warm zone นะครับเนื่องจากไม่ปลอดภัยนะครับโดยผ่านการสั่งการของผู้บัญชาการเหตุทั้งหมด นั้นผู้บัญชาการเหตุจะอยู่จุดนี้นะครับอาจจะเป็นทีมกู้ชีพกู้ภัยก็ได้อาจจะเป็นผู้ใดก็ได้ที่สามารถควบคุมสั่งการได้นะครับเราจะจัดตั้งทีมแรกที่เข้าไปให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับส่วนของการตัวที่สองของ ซี เอช แคท ก็คือ Safety นะครับในการควบคุมสถานการณ์ปลอดภัยก็เป็นการประเมินนะครับประเมินสถานการณ์ตามที่เราได้เรียนในหน่วยของการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นนะครับก็ควบคุมนะครับในการจัดการความปลอดภัยประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์ที่เราจะให้ทีมเข้าไปนั้นปลอดภัยพอหรือไม่สถานสถานที่ได้รับการปิดกั้นควบคุมอำนวยความสะดวกหรือยังนะครับปิดกั้นการจราจรได้ปลอดภัยแล้วหรือมีควบคุมกระแสไฟฟ้านะครับควบคุมเครื่องยนต์นะครับที่กำลังติดอยู่หรือสารเคมีที่กำลังรั่วไหลอยู่ต้องได้รับการประเมินทั้งหมดก่อนที่ทีมจะเข้าไปนะครับเพื่อประเมินการช่วยเหลือและก็ชุดอุปกรณ์ป้องกันนะครับในการจัดการในการเข้าไปให้การช่วยเหลือของทีมกู้ชีพกู้ภัยของพวกเราเองนะครับเพราะนั้นก็เป็นบทบาทของ commander ที่จะต้องมองถึงในจุดนี้ในฐานะที่เป็นทีมกู้ชีพกู้ภัยเช่นกันนะครับใน safety เนี่ยอุปกรณ์ป้องกันตัวเองหลักๆของเราก็อาจจะมีนะครับเสื้อสะท้อนแสงในพื้นที่ที่ไม่มีแสงหรือ แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับหมวกนิรภัยนะครับในการที่เข้าไปในซากปรักหักพังต่างๆนะครับหรือไฟฉายนะครับบูทนิรภัยอย่างเงี้ยครับเราเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เรานำมาให้ท่านดูนะครับ ส่วนอุปกรณ์ ป้องกันอันตรายนะครับต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือทีมกู้ชีพกู้ภัยที่พอจะมีนะครับอย่างเช่นอุบัติเหตุจราจรมันก็ควรจะมีเสื้อสะท้อนแสงนะครับเพื่อให้คันอื่นหรือผู้อื่นที่มาทีหลังได้มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับฝนตกก็จะมีเสื้อกันฝนอะไรเป็นต้นนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างอาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แล้วแต่ แต่ละทีมที่มีศักยภาพในการจัดหานะครับเรื่องของ ซี ที่สามคือการสื่อสารตัวการสื่อสารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการบริหารจัดการสาธารณภัยนะครับเนื่องจากว่าในหลายๆเหตุที่เกิดขึ้นมาเนี่ยการสื่อสารจะเป็นปัญหามากในการจัดการสาธารณภัยนะครับเนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่เราจะใช้วิทยุสื่อสารซึ่ง จำเป็นจะต้อง ใช้ที่เขาเรียกว่ามารยาทในการใช้วิทยุสื่อสารนะครับต้องรู้จักคอยรู้จักฟังรู้จักเปิดโอกาสนะครับและรู้จักตอบรับวิทยุนะครับเพื่อจะให้การสื่อสารนั้น คล่องตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทีมกู้ชีพกู้ภัยเราจะมีช่องการสื่อสารของเราอยู่แล้วนะครับโดยการจัดการโดยส่วนใหญ่เราจะมีแต่ละอำเภอนะครับแต่ละพื้นที่เราจะมีช่องสื่อสารหลักนะครับที่จะทำให้การสื่อสารนั้นคล่องตัวขึ้นนะครับแต่เราจะไม่ใช้วิทยุคนละช่องเพื่อสื่อสารในเหตุเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าช่องสื่อสารทางวิทยุนะมี การแบ่งช่องช่องความถี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ควรจะมีการตกลงกันก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเหตุสาธารณภัยขึ้นเราจะใช้ช่องความถี่ของวิทยุไหนในการสื่อสารประสานงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง commander นะครับจะต้องมีการสื่อสารประสานงานกับทุกทีมที่เข้ามาและมีการตกลงกันก่อนที่จะเข้าพื้นที่ในการจัดการเพราะฉะนั้นการรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาเมื่อไปถึงเหตุนะครับหรือทีมกู้ชีพกู้ภัยอื่นที่ไปถึงณจุดเกิดเหตุจะต้องมีการรายงานตัวเพื่อ รับคำสั่งนะครับรับหน้าที่และจัดเตรียม การช่วยเหลือต่างๆเพราะนั้นโดยมารยาทแล้วผู้ที่ไปที่หลังนะครับต้องไปรายงานตัวกับผู้ที่ไปก่อนเพื่อประเมินสถานการณ์ประเมินความช่วยเหลือและรับบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับ การสื่อสารและการแจ้งเหตุนะครับเป็นกรณีสาธารณภัยเนี่ยควรมีการสื่อสารการแจ้งเหตุข้อมูลแบบมีเทนนะครับซึ่งเป็นตัวย่อ ในการช่วยจำนะครับว่ามีเทนมันมีอะไรบ้างก็หลักๆก็คือ มันก็จะบอกว่าเป็นสถานการณ์สาธารณภัยหรือไม่นะครับสถานที่เกิดเหตุนั้นเป็นสถานที่ไหนนะครับมีความแจ้งให้ชัดเจนว่าเป็นสถานที่ไหนนะครับประเภทของสาธารณภัยเป็นประเภทแบบไหนนะครับอุบัติเหตุหมู่ อัคคีภัยดินโคลนถล่มสารเคมีรั่วไหลครับอันตรายที่จะเกิดขึ้นหรือมีอันตรายอะไรบ้างก็ต้องแจ้งไปนะครับข้อมูลทางเข้าทางออกมีทิศทางไหนนะครับสถานที่เกิดเหตุเป็นยังไงนะครับจำนวนความจำนวนและความรุนแรงของผู้บาดเจ็บนะครับแต่ละรายเป็นยังไงบ้างโดยประมาณนะครับแล้วก็หน่วยฉุกเฉินที่ไปถึงตอนนี้ มีหน่วยไหนบ้างนะครับแล้วความต้องการการช่วยเหลือมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นการแจ้งเหตุกับศูนย์สั่งการด้วยหลักของมีเทนนะครับที่ทีมกู้ชีพกู้ภัยเราจะต้องดำเนินการในการจัดการนะครับ ส่วนเรื่องของการ assessment หรือการประเมินสถานการณ์และทีมช่วยเหลือนั้นเราก็ประเมินแล้วก็รายงานศูนย์สั่งการเพื่อร้องขอความช่วยเหลือนะครับว่าพื้นที่ปลอดภัยแล้วหรือยังนะครับต้องการความช่วยเหลือของหน่วยงานใดบ้างที่จะต้องให้ศูนย์สั่งการติดต่อนะครับและต้องการความช่วยเหลือจากทีมไหนบ้างทีม Advanced หรือทีม Basic นะครับเพื่อประเมินสถานการณ์ภัยของเราว่ามันเกิดขึ้นใหญ่หรือเล็กนะครับตามหลักของมีเทนที่เรารายงานนะครับทรัพยากรที่เราจะขอความช่วยเหลือนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเฉพาะของทางด้านสาธารณสุขอย่างเดียวนะครับเราก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากดับเพลิงกู้ภัยนะครับไฟฟ้าเจ้าที่ตำรวจการลำเลียงทางอากาศแล้วแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของสถานการณ์ในเหตุการณ์ต่างๆนะครับความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับผู้บัญชาการเหตุจะประเมินนะครับว่าเราจะขอความช่วยเหลือกับสิ่งใดบ้างกับใครบ้าง และก็ต้องการความช่วยเหลือทรัพยากรขนาดไหนรถพยาบาลสักกี่คันนะครับผู้บาดเจ็บสักกี่รายนะครับซึ่งแจ้งศูนย์สั่งการไปแล้วก็อาจจะมีการประเมินซ้ำว่าจำนวนผู้บาดเจ็บจำนวนมากจะต้องสั่งการให้รถประเภทไหนออกหรือทีมประเภทไหนออกไปร่วมกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องแจ้งเหตุ ในการช่วยเหลือในสาธารณภัยบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับก็คือการคัดแยกผู้ป่วยนะครับการคัดแยกผู้ป่วยเนี่ย เป็นบทบาทหนึ่งที่เราสามารถช่วยได้ในทีมกู้ชีพกู้ภัยก็คือการคัดแยกเอาผู้ป่วยที่มีประเภทสีเขียวออกจากจุดเกิดเหตุและประเภทสีเหลืองสีแดงนะครับที่จะต้องช่วยเหลือเร่งด่วนมายังจุดรักษาพยาบาล รวมถึงคนไข้ประเภทสีดำก็คือคนไข้ที่คาดว่าจะเสียชีวิตนะครับสามารถประเมินคัดแยกออกไปได้การคัดแยกเนี่ยเรามีหลักการบอกว่าเราจะช่วยเหลือผู้ที่มีโอกาสรอดมากที่สุดให้ถึงมือแพทย์ให้ไวที่สุดหรือให้มีความปลอดภัยมากที่สุดหรือทำให้คนมีโอกาสรอดได้มากที่สุดในเหตุการณ์สาธารณภัยนั้นๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยหลักการการคัดแยกเนี่ย เราจะนำผู้ป่วยออกเป็นสีสีนะครับสีเขียวคือผู้ที่มีการบาดเจ็บเล็กน้อยสีเหลืองคือผู้มีการบาดเจ็บแบบเร่งด่วนที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือนะครับสีแดงคือผู้ที่มีภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนที่จะต้องทำการช่วยเหลือทันทีหากไม่ทำการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้นะครับผู้บาดเจ็บที่มีสีดำก็คือโอกาสที่จะมีการรอดชีวิตได้น้อยมากหรือไม่มีสัญญาณชีพเลยนะครับอันนี้เราจะให้เป็นสีดำก่อนเราจะลำเลียงผู้ป่วยที่ ออกมานะครับโดยโดยการคัดแยกครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นได้ผู้ป่วยสีเขียวออกมาณจุดรักษาพยาบาลเราก็จะจัดจุดให้อยู่ในพื้นที่สีเขียวนะครับหรือมีสัญลักษณ์แทนเป็นผู้ป่วยสีเขียว โดยหลักการต่างๆเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะครับผู้ป่วยสีเหลืองผู้ป่วยสีแดงเนี่ยเราจะนำผู้ป่วยสีแดงออกมาก่อนเพื่อให้ทีมแพทย์ ได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือถ้า เหตุการณ์มันมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับเราเจอผู้ป่วยที่เป็นสีเหลืองสีแดงเราจำเป็นต้องขอทีมช่วยลำเลียงเพื่อมาให้การช่วยเหลือนะครับซึ่งทีมแพทย์จะพิจารณาลำดับการช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับในการจัดการนะครับออกมาณจุดรักษาพยาบาลก็จะมีอยู่สามสีนะครับ สีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับ จุดสีแดงเราจะไว้ที่ใกล้ที่จุดเกิดเหตุและจุดที่ลำเลียงให้มากที่สุดเพื่อจะเกิดความคล่องตัวในการช่วยเหลือแล้วก็นำส่งนะครับรองลงไปก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเขียวก็อาจจะห่างออกจากนิดหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นในจุดที่ผู้บาดเจ็บอยู่นะครับเราจะดูแลเรื่องของความปลอดภัยมากสุดเราจะไม่เอารถพยาบาลเข้าไปใกล้ของเขานะครับเพราะนั้นจุดลำเลียงผู้ป่วยจะต้องห่างออกไปนะครับหรือเรียกว่าจุด loading นะครับในพื้นที่ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนอย่างที่เราเห็นนะครับหลักการคัดแยกนะครับเราก็จะมีบัตรเตือนความจำนะครับในการทำเป็นแผนผังของการคัดแยกนะครับเราจะใช้หลักการของการคัดแยกด้วยการเดินได้การหายใจแล้วก็ดูชีพจรเท่านั้นนะครับดูอยู่สามอย่างนะครับ ถ้าผู้ป่วยที่สามารถเดินได้นะครับ ออกมาจากเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่ากรณีใดตามก็ตามนะครับ เราจะให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็มาอยู่ณจุดรักษาพยาบาลสีเขียว แล้วค่อยประเมินกันต่อว่าเขาจะเปลี่ยนสีหรือไม่นะครับ ดูจากการหายใจและก็ชีพจรที่เขาอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ โดยถ้าผู้ป่วยที่เดินได้เราจะให้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ผู้ป่วยที่ไม่ไม่สามารถเดินได้นะครับ เราก็จะดำเนินการจัดการเรื่องของประเมิน ซ้ำอีกครั้งนะครับ ด้วยการหายใจท่าน ไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่หายใจนะครับ เราจะต้องเปิดทางเดินหายใจของเขาซะก่อนนะครับ ไม่ ไม่ใช่ประเมินให้เขาเป็นสีดำเลยนะครับ เราจะต้องเปิดทางเดินหายใจ ถ้าเราเปิดทางเดินหายใจนะครับ แบบ jaw thrust แล้ว ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ มีการหายใจขึ้นนะครับ เราก็จะประเมินเป็นสีแดงนะครับ ไม่ต้องนับการหายใจแล้วนะครับ แค่เห็นผู้ป่วยหายใจก็เป็นสีแดงแล้วนะครับ แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีการหายใจอยู่แล้ว เรียกรู้สึกตัวอยู่นะครับ เราจะประเมิน อัตราการหายใจและก็อัตราของ ชีพจรนะครับ ถ้าผู้ป่วยที่หายใจน้อยกว่า สิบ หรือมากกว่า ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ ก็คือมีภาวะการหายใจผิดปกติ เราจะแยกผู้ป่วยประเภทนี้เป็นผู้ป่วยสีแดง หรือผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับไม่จำเป็นต้องจับชีพจรอีกแล้วนะครับ เนื่องจากหายใจไม่ผ่าน แต่ถ้าเขาหายใจอยู่ที่ระหว่าง สิบถึงยี่สิบเก้า ครั้ง เราจำเป็นจะต้องคลำชีพจรเพื่อประเมินแยกนะครับ ความฉุกเฉินของผู้บาดเจ็บนั้นๆนะครับ ถ้าหายใจ ยี่สิบ เอ่อ สิบถึงยี่สิบเก้า ครั้งแล้วนะครับ คลำชีพจรแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ เราจะให้ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บผู้นั้นหรือเป็นสีแดงนะครับ ถ้าผู้ป่วยที่ชีพจรน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะให้เป็นสีเหลืองนะครับ อันทั้งนี้ทั้งนั้นสีแดงและสีเหลืองคือผู้ที่ไม่สามารถเดินออกจากจุดเกิดเหตุมาได้นะครับ เราก็จะมีป้ายคัดแยกนะครับ ห้อยที่ข้อมือของผู้ป่วยนะครับหรือผู้บาดเจ็บนะครับ ออกจากจุดเกิดเหตุมาทีมแพทย์ทีมพยาบาลจะได้ดำเนินการดูต่อนะครับ ซึ่งการคัดแยกครั้งแรกนี้เป็นบทบาทของทีมกู้ชีพกู้ภัยที่สามารถทำได้นะครับ เราก็ใช้หลักการเดินได้หายใจเอง อัตราการหายใจและชีพจรนะครับ เรื่องของจุดรักษาพยาบาลในทีมบทบาทของทีมกู้ชีพกู้ภัยของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการช่วยยกและเคลื่อนย้าย ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของทีม แพทย์นะครับ ก็หัวหน้าทางการรักษานะครับ ที่จะให้เราช่วยเหลือสิ่งใดบ้าง และลำเลียงผู้ป่วยขึ้นรถสู่โรงพยาบาลนะครับ เป็นบทบาทของทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับ ส่วนการ คัดแยกครั้งที่สอง ที อาร์ หรือเขาเรียก ที อาร์ ซอส เนี่ยเป็นของทีมรักษาพยาบาลนะครับ เขาจะมีหลักการในการคัดแยกของเขานะครับ เพราะฉะนั้นการจัดการสาธารณภัยเนี่ยเราจะแบ่งอยู่ สาม โซนนะครับ โซน hot zone ก็คือจุดเกิดเหตุนะครับ คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือกู้ภัยดับเพลิงนะครับ กู้ชีพที่มีทำการลำเลียงหรือคัดแยกนะครับ แล้วก็ warm zone ก็พิมพ์เป็นทีมรักษาพยาบาลที่จะบริหารจัดการ และก็ให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และสั่งการลำเลียงนะครับ ก็มี loading นะครับ หรือลำเลียงผู้ป่วยสู่โรงพยาบาลนะครับ cold zone ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ผู้บัญชาการเหตุนะครับ จอดรถพยาบาลนะครับ มีผู้ควบคุมการจอดรถพยาบาล เพราะฉะนั้นทีมเราจะช่วยเหลือก็เป็นหัวหน้า จุดจอดรถพยาบาลหัวหน้าจุด loading ณจุดรักษาพยาบาลนะครับเป็นหัวหน้าทีมกู้ชีพกู้ภัยที่เข้าไปคัดแยกได้นะครับในการช่วยเหลือทั้งหมดแล้วก็เป็นทีมที่ช่วยยกเคลื่อนย้ายปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้ประสบภัยทั้งหมดนะครับ ทีมกู้ชีพกู้ภัยเราจะช่วยในการดำเนินการนะครับ ยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับขึ้นสู่รถพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลก็เป็น transport อย่างที่เราเห็นนะครับดังนั้นการจัดการเนี่ยในที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลเราจะนำผู้ป่วยสีแดงไปที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อ ให้ทีมแพทย์ได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับตามไปด้วยสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับเพื่อลดการคับคั่งของผู้ประสบภัยในโรงพยาบาลเนื่องจากว่าเราจะนำสีอื่นไปก่อนสีแดงนะครับเราจะขาดการประเมินไปนะครับทรัพยากรจะต้องใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทีมแพทย์จะต้องได้รับการ ดูแลคนไข้สีแดงซะก่อนนะครับเพื่อการประหยัดทรัพยากรและสามารถให้การช่วยเหลือได้ทันทีนะครับดังนั้นการจัดการสถานการณ์นะครับตั้งแต่เริ่มการ เกิดเหตุนะครับก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งผู้บัญชาการเหตุเบื้องต้นนะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่ปิดกั้นนะครับดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับสื่อสารประสานงานการจัดการเหตุนะครับและการ ประเมินสถานการณ์นะครับดูแลความปลอดภัยการคัดแยกเบื้องต้นครับการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุจุดรักษาพยาบาลเบื้องต้นและการขนย้ายผู้บาดเจ็บเป็นบทบาทหนึ่งที่ทีมกู้ชีพกู้ภัยเราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้นะครับในความเหมาะสมของวิชาชีพมารยาทหนึ่งในการปฏิบัติงานร่วมกันในการเกิดเหตุสาธารณภัยเราจะไม่ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดนะครับเพราะบทเรียนที่ผ่านมาในการจัดการสาธารณภัยต่างๆในประเทศของเรานะครับเกิดการ แย่งคนแย่งเคสอย่างที่เราเห็นในข่าวนะครับหรือไม่ประสานงานกันนำผู้บาดเจ็บไปสู่โรงพยาบาลต่างคนต่างไปนะครับต่างคนต่างคิดระบบการรายงานการขนย้ายหรือการยกและการเคลื่อนย้ายกับศูนย์สั่งการไม่มีการติดต่อสื่อสารไม่มีการประสานงานก็ทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับการดูแลที่กระจัดกระจายนะครับการบริหารจัดการเหตุไม่เบียดไม่เป็นระบบนะครับแล้วก็ การสืบค้นหรือการค้นหาผู้ประสบภัยนะครับเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทของทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับบทบาทหนึ่งในการจัดการสาธารณภัยจะต้องมีการสื่อสารให้ชัดเจนนะครับและก็รักษาวัฒนธรรมของการกู้ชีพนะครับของคนกู้ชีพนะครับมารยาทของคนกู้ชีพที่ทำงานร่วมกันในภาพสาธารณภัยหรืองานใหญ่นะครับสาธารณภัยหลักของประเทศ เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ในการจัดการสาธารณภัยนะครับผมปรีชา manoyote นะครับขอนำเสนอท่าน ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ